ชินจังจอมแก่นตอนความลับของพ่อกับแม่ วูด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 ูกุดไน แต่ว่านะวันพรุ่งนี้ได้ไปโรงเรียน เดี๋ยวเรามาหาผ้าเช็ดหน้าก่อนดีกว่าจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดโอ้อะไรอ่ะโอ้ผ้าเช็ดหน้าอันใหม่ที่แม่ซื้อมาดิชินโนสุเกะโอ้ไม่ได้ เอาทำไมอ่ะแม่ อันนี้นะเป็นผ้าเช็ดหน้าแสนรักของพ่อกับแม่น่ะ แสนรักอะไรกันนะแม่ แหมก็คือว่านะเดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังนะว่าแม่กับพ่อรักมาได้ยังไง <laughs> วันนี้ไปเซลดีกว่า ลาดาดา โอ้เดี๋ยวนะ คุณทำผ้าเช็ดหน้าตกไว้นะครับอ๋อค่ะค่ะอุ๊โอ้โหสวย ขอบคุณมากเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันนะครับโอเคได้เลยค่ะ นี่แหละชินจังแล้วพ่อกับแม่นะก็รักกันมากเลยนะ เป็นความรักที่แบบว่าหลงไหลมากเลยนะโอ้พูดอะไรกันนะไม่รู้เรื่องไม่ค่อยน่ารักเลยนะโอ้กลับมาแล้วจ้า อ้าวกลับมาแล้วเหรอชินจังไปนอนก่อนเลยนะครับ อ้าวมาแล้วนะจ้าพ่อขา แหมวันนี้น่ะ โอ้ทำยังไงดี เฮ้ยนี่มาทำอะไรอีกแล้วเนี่ยฮะไปรักใครมาอีกแล้วนะโอ้ยมิซาเอมิซาเออย่าพึ่งนะอย่าพึ่งโกรธเลยนะมิซาเอจังจ๋าวันนี้เอาของมาฝากด้วยนะของมาฝากอะไรกันอย่าไปหาใครมาอีกแล้วเนี่ยก็เอมี่จังเอมี่จังคือใครโอ้มิซาเอนี่เด็ดนี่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 เอเอเอ เอ๊ะสุดท้ายก็เป็นอย่างนี้เองเหรอชินจังอ่ะโอ้ยก็ต้องมาใช้ผ้าเช็ดหน้าของฉันอยู่ดีนั่นแหละน่ะเธอหน้ามาซาโอะคุงโอ้ก็ใช่แล้วแหละนะพ่อกับแม่ฉันรักกันได้ยังไงเนี่ย เคยเจอเรื่องหนึ่งแหละเรื่องหนึ่งอะไรเหรอโบ๊ทจังก็ได้ยินมาว่านะใครน่ะที่หลงรักกันน่ะก็ได้นะฉันน่ะเคยรู้มานะเพราะว่าตอนที่ฉันน่ะตอนเด็กๆอ่ะแม่ฉันพาไปดูด้วยแหละโอ้พาไปดูอะไรกันพูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะโบจังอธิบายดีๆหน่อยดีก็คือว่านะจำได้ว่าห้องน้ำที่บ้านฉันเป็นห้องน้ำที่จะสามารถย้อนกลับไปอดีตหรือว่าไปอนาคตได้นะโอ้วิเศษมากเลยนะโบจังโอ้ห้องน้ำชินจังอาจจะได้ก็ได้นะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปพิสูจน์ดูเราน่ะจะต้องไปหาพ่อกับแม่ของพวกเราให้ได้ โอ้ยหลงไหลกันจริงๆเลยนะสองพวกนี้นะแต่เอาเถอะนะถ้าเกิดว่าเรารู้จริงๆนะว่าพ่อกับแม่เราเป็นยังไงบ้างก็ดีนะอยากรู้ตอน8 ปีก่อนจังเลยนะโอ้จริงด้วยนะพาไปกันเลยโอ้ล่ะไปหาพ่อกับแม่ฉันเมื่อ8 ปีก่อนโอ้ชินโนสุเกะจะได้เหรอโอ้ได้สิฉันจำได้ว่ามันมีประตูลับอยู่แถวนี้ด้วยเลยเนาะ เอาล่ะทุกคนมาแล้ววิเศษมากเลยชินโนสุเกะเอาล่ะจูบชูบเอาล่ะทุกคนไปกันเลย let's go โอ้ เฮ้ยทำให้ชินบ้าชินจังเนี่ยนะเวียนหัวชะมัดเลยนะอ๋อทุกคนน่ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะที่นี่มัน8 ปีก่อนแล้วเหรอ เอ๊ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะสมาคุงว้าแต่ว่าก็สวยมากเลยนะเหมือนกับปัจจุบันเลยนี่เลยนะสมาคุงจริงด้วยนะ งั้นเดี๋ยวฉันไปเจอตัวฉันเมื่อ8 ปีก่อนแล้วกันนะอ๋อเดี๋ยวก่อนนะนายยังไม่ได้เกิดซะหน่อยนี่นะ เฮ้ยเจ้าหมอนั่นเนี่ยนะเดี๋ยวก็กลับมาเองหรอก แต่ว่าก็ดีมากเลยเนาะที่เราสามารถย้อนอดีตไปกับอนาคตได้นะก็ดีนะ ตัวฉันเมื่อ8 ปีก่อนลุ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 น โอ้เดี๋ยวนะ คนนี้นะตาคนนี่มิสเอนี่นายทำไมรู้จากชื่อฉันได้เนี่ย นะแล้วเรียกมิสเออย่างนี้ไม่ได้นะโอ้แม่คะแม่เนี่ยเลิศจังเลยนะแถมยังไม่มีตีนกาซะด้วยนี่พูดอะไรนะบ้าหรือเปล่านี่ฉันไม่ใช่แม่เธอนะออกไปซะ แม่เป็นอะไรเนี่ยนะ ดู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 ตูเมื่อฉันใน8 ปีก่อนฉันนั้นก็ล้อฉันนั้นก็เท่ ฉันนั้นเท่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 อะไรก็เท่ไปหมด โยโยฉันงอนดอเทอะไรก็เทก็โดจุโจ อะโจ อะโจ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 อะจี โอ้พ่อโอ้ยนายมาเรียกฉันว่าพ่อทำไมเราฉันน่ะยังไม่มีลูกซะหน่อยนี่โอ้ฮิโรชินี่ทำไมรู้จักชื่อของฉันได้เดี๋ยวนะนายเป็นใครกันน่ะเอาก็ลูกไงเราพ่อครับนี่ยังไม่มีลูกซะหน่อยนะยังไม่แต่งงานเลยเนี่ยเด็กอะไรเนี่ยพ่อแม่สอนมันมายังไงเนี่ยเอาพ่อ เฮ้ยแย่แล้วชินจังอ่ะโอ้ที่ว่าแย่เนี่ยคือพริกหยวกเหรอเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องพริกหยวกอะไรทั้งนั้นน่ะตัวตนของนายมันจะหายไปนะคาสมาคุณนั่นแหละเป็นผู้ไร้ตัวตนน่ะไม่ใช่ไร้ตัวตนอย่างนั้นหมายถึงนายจะหายไปเลยนะชินจังจะหายไปเลยนะฉันอาจจะกลายเป็นมนุษย์ล่องหนอย่างนั้นเหรอโอ้ยไม่ใช่สักกันหน่อยนะชิโนสุเกะฟังนะถ้าเกิดว่านายน่ะ ถ้านายน่ะไปขัดขวางพ่อแม่นะทั้งนายและฮิมาวาริจังก็ไม่ได้เกิดขึ้นมานะสินั่นก็หมายความว่าจะไม่มีชินจังแล้วนะสิแล้วก็ไม่มาเล่นกับพวกเราอีกแล้วด้วยนะแล้วแถมจะไม่ได้เจอพี่นานาโกะซะด้วย โอ้โน โอ้โนตายแล้วตายแล้วไม่ได้ตาย มากๆนะตายมากเลยโอ้ยสงสัยก็รู้ตัวแล้วสินะ เขาจะบ้าคุงทำยังไงดีเนี่ยยังไงก็เถอะนะนายจะต้องให้พ่อแม่กับนายเนี่ยนะเข้ากันได้นะ ตุ๊กก็จะไปเจอไปจะไปแต่งงานกับพี่นางนาโกะ หมอนี่เนี่ยนะเวอร์จริงๆเลยนะแต่ยังไงก็เถอะนะเนเน่อยากให้ชินจังหายนะก็จริงกันนะงั้นเดี๋ยวเราอ่ะจะต้องรีบไปหาพ่อกับแม่นายนะฉันเห็นพ่อกับแม่นะผมอ่ะไปตรงนู้นแล้วอ่ะเฮ้ยจริงเหรอชินโนสุเกะไปเดี๋ยวเราไปตามกันเถอะนะโอเค เฮ้ยจริงๆเลยนะชินโนสุเกะที่ไปขัดขวางพ่อแม่จนได้นะแต่ยังไงก็เถอะนะเฮ้ยฉันเห็นใครน่ะโอ้ลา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 นี่คุณลุงค่ะโอ้อะไรจ๊ะคุณน่ะใช่โนฮาระฮิโรชิหรือเปล่าคะโอ้ยทำไมรู้จักชื่อของฉันได้เดียนะเอาล่ะจังหวะนี้แหละวันนี้เราเข้ามาดิโอ้ยโอ้ยจะทำอะไรกันน่ะจะทำอะไรฉันฮะน่าไปแล้วไปแล้ว วันนี้เนี่ยนะไปเซลไม่ทันซะแล้วเนี่ยกลับบ้านก่อนดีกว่านี่มิซาเอเดี๋ยวนะใครกันนะไม่เรียกฉันอย่างนี้เนี่ยนะเอานี่เธออีกแล้วเหรอน่ามาเนี่ยแล้วเข้าเดี๋ยวเธอจะทำอะไรฉันน่ะมาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาตรงนี้มาตรงนี้แล้วเข้าถ้าไปทำอะไรเนี่ยนะจะพาฉันไปทำอะไรกันเล่าน่าแล้วก็หน้าครูแต่งงานของนายจะรับมาแล้วนะฮะเดี๋ยวนะครูแต่งงานของฉันเหรอไหนซ้ายขวาอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำอะไรของเธอเนี่ยน่าเร็วๆเข้าเดี๋ยวนะหน้าตาอมทุกแบบนั้นน่ะนี่คือคู่แต่งงานของฉันเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเถอะนะใครก็บอกว่าฉันหน้าตาอมทุกข์แหละก็หน้าตามันอมทุกข์นี่นะ โอ้ยยังไงก็เถอะนะอย่ามาพูดแบบนี้จะได้ไหมนะหนอเนี่ยคิดจะทำอย่างนั้นกันเหรอนะฮะ เดี๋ยวเจอแน่ฉันไม่อยู่แล้วชื่อไปดีกว่านะ เอ๊ะ ชินจังจะต้องหายไปอย่างนั้นเหรอเน่เน่ไม่ยอมหรอกนะถ้ามีชินโนสุเกะก็คงดินโบ ฉันคิดอะไรออกได้แล้วน่ะฮะอะไรนะ ว้าวไม่คิดว่าเลยนะว่าจะมีโรงเรียนว่าพุทธเราอยู่ตรงนี้ด้วยนะไปแล้วไปแล้วไปแล้วเย้ ว้าว ดูเหมือนว่าชุดเขาจะเปลี่ยนไปด้วยนะนั่นชุดในอดีตนะเนี่ยน่าจะใช่นะ อ้าวพวกเธอไม่ไงจ๊ะ สวัสดีค่ะโอ้สวัสดีจ้ะแม่จ๊ะคือว่าคุณเป็นคุณครูใหญ่ใช่ไหมครับโอ้ใช่แล้วจ้ะหนู โอ้แถมเสื้อเนี่ยก็ไม่เปลี่ยนอีกนะหน้าตาน่ะดู เหมือนหนุ่มเลยน่ะ แถมดูหน้าของเขาสิผิวก็ยังไม่เหมือนเดิมซะด้วยนะ โอ้จริงดิคือว่านะครับพวกเราน่ะมาจากอนาคตนะครับโอ้เดี๋ยวนะโอ้มาจากอนาคตอย่างนั้นเหรอโอ้แบบนี้ Amazing เลยมีรถที่บินได้หรือเปล่าเนี่ยจ้าหนูคือว่านะครับผมเรียนที่โรงเรียนนี้ในอนาคตนะครับ อ่ะจริงๆนะครับพวกเนเน่ก็เรียนด้วยค่ะ ผมก็ด้วยแม้พวกหนูเนี่ยเป็นเด็กดีมากนะเราต้อนรับเสมอจ้ะคือว่า ผมว่ามีเรื่องจะขอร้องนะครับอ๋อขอร้องอะไรเหรอ เฮ้ยไปเซลไม่ทันแล้วนี่ไอเด็กนั่นเนี่ยมันเป็นใครกันนะพ่อแม่สอนยังไงกันเนี่ยนะ สวัสดีจ้าคุณบรรตาหลวนเฮ้ยเดี๋ยวนะคุณเป็นใครน่ะนี่มาเซลกับฉันหน่อยไหมจ้าเนอะเฮ้ยไม่นะปล่อยฉันนะน้ำเร็วนี่เน็ตเตะเลยโอ้ย ไปแล้วดีกว่า โอ้อ๋อคุณเป็นอะไรไหมครับโอ้โอ้โอ้ โอ้ขอบใจดีๆเอาไว้นะครับโอ้โอ้ โอ้ยหัวหน้าแก๊งนี่นะแสดงไม่ดีจริงๆเลยนะเนี่ย ลาลานี่เจะแดงนายอยากมีแฟนแล้วเหรอใช่ดิกูอยากมีแฟนวะโอ้ งั้นฉันขอแฟนมาดิไม่เอานั่นมันแฟนกูไม่ใช่แฟนแกเอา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 โอ้ยเถียงกันอีกแล้วนะเร็วๆเฮ้ยอะไรน่ะเฮ้ยมานี่ดิ อะไรอ่ะโอ้ไหนไหนไหนอะไรอะไรอะไรนะ นี่มาหาพวกเราหน่อยดิ ไม่เอานะปล่อยฉันนะปล่อยฉันนะนี่เจ้าแดงนั่นมันแฟนฉันเว้ยเฮ้ยแฟนกูไม่ใช่แฟนแกเว้ยเฮ้ยปล่อยฉันนะปล่อยฉันนะมาเร็วๆเข้ามาเร็วเข้าถึงยายป้านี่นะดูเหมือนจะน่ารำคาญก็จริงแต่ว่าก็น่ารักไม่เบาเลยนี่หว่า จริงดิฮะอันนั้นมันแฟนกูเว้ยเฮ้ยแฟนกูไม่ใช่แฟนมึงโอ้โอ้โอ้เจ้าพวกนี้เถียงอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้โอ้ย โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ทางนี้มีเรื่องอะไรกันเนี่ยสงสัยอย่าเชียวเฮ้ยเดี๋ยวนะปล่อยแม่ของฉันเลยนะปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะเฮ้ยไอหมอนี่เป็นใครวะโอ้ พ่อจ๋าช่วยด้วย โอ้ยใครกันเนี่ย ช่วยฉันด้วยนี่ปล่อยซะเดียวๆชนะโอ้ยใครกันเนี่ยโอ้ พ่อครับน้อยแน่พวกนี้เนี่ยนะ ทำให้ฉันไม่ได้โมโหมาหลายวันแล้วเดี๋ยวเจอนี่อู้นั่นมันยอนี่รองเท้าพันปีของมนุษย์เงินเดือนว้ายเจ้าแดงเหม็นนะเหม็นโอ้ยกูไม่กลัวหรอกนะโอ้ยทำไมมันเหม็นชะมัดเลยนะเจ้าแดงโอ้ย ไปซะแล้วเหรอ โอเค โอ้ ขอบคุณมากเลยนะคะโอ้ไม่เป็นไรหรอกนะครับ โอ้เดี๋ยวบอกนะว่าโอ้ไม่เป็นไรหรอกนะคะคุณสบายใจไหม พอไม่อยากเจ็บตรงไหนหรอกนะคะโอ้คือว่าผมโนฮาระฮิโรชิครับฉันคุโยมะมิซาเอะค่ะ งั้นเดี๋ยวเราน่ะมาทานข้าวด้วยกันไหมคะโอ้ดีเลยดีเลยอยากทานข้าวพอดีเลยค่ะเย้ เย้โอ้โห พันกันแล้วนี่ โอ้คนนี้คนเดิมนี่ถ้าเกิดว่าแต่งงานมีลูกแล้วก็ตั้งชื่อว่าชิโนสุเกะด้วยนะเฮ้ยเฮ้ยนี่หนูน่ะยังไม่ถึงเวลานั้นสักหน่อยแต่ก็ดีนะชื่อชิโนสุเกะน่ะ โอเค ลูกของเราจะต้องเป็นเด็กดีแน่เลยเนอะ งั้นกลับก่อนนะโอ้ไปกันไปกันเย้ กลับบ้านกันโอ้ เป็นเด็กที่แปลกจริงๆเลยเนอะเนอะใช่ดีนะ ลูกของเราก็ต้องเป็นเด็กดีแน่เลยเนอะโอ้ใช่แล้วแหละ <laughs> มาแล้ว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 เข้ามาเร็วโอ้จ้าจ้าจ้าเอ้ยนี่ไปด้วยโบ มาเร็วโอเคโอเคโอเครีบๆเข้ามาเร็วเร็วเวลามันจะหมดแล้วโอเคจุ๊บจุ๊บโอเคโอเคจุ๊บ คุณมิซาเอะอ้อมอ้อมอร่อยจังเลยต่อมาคุณฮิโรชินะคะอ้ามอ้อมอร่อยจังเลยนะ ลูกของพวกเราอาจจะเป็นเด็กดีก็ได้นะโอ้จริงดิอร่อยจังยำยำอร่อย bye bye นะชินจังโอ้ขอให้มีความสุข เอ้าพวกเธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะสวัสดีครับสวัสดีจ้า กลับมาแล้วจ้าอู้อะไรนี่อู้พ่อมาแล้วไหนไหนไหนดูดิดูดิพ่อคะ จ้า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 เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่ไปทำอะไรมาอีกแล้วเดี๋ยวโอ้ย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 ก็ไปหามีเอจังมาอีกแล้วมีเอจังคือใครยะโอ้ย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 นี่เดี๋ยวโดนปั่นหัวนี่เลยนี่โว้ยโอ้ no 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 โอ้สุดท้ายนะก็ไม่ได้รักกันอยู่ดีนั่นแหละใช่จริงเนาะชิโนสุเกะ ยังมีต่ออย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ One two three four อามาคุรุอามาคุรุอามาคุรุเซงกานามาดิไซ โอบุกายโนมิสกิมาบุนเตกาเนโซ ชิโนสเกะวามาโบโซนามาอาตเซเกนายองซัม โมโนนิโมอาชิกามารุนจิมุ อาตเตนุกามาเซรินัมบะกุกุนามุลมุ som nam ne shima du ku ne shima rosa rosa mu na mu ni mu mi mo no shinosuke ปนิงกุปนิงกุปนิงกุมินดามาอามาซิเดดู โอนามาสุกุนิดาเนซาชิกินามโชราอินามุชินิเต โอ้วันนี้เรามาพูดภาษาอังกฤษกันดีกว่า อังกฤษต่างหากแล้วชิโนสุเกะ วันนี้เราจะมาเรียนบททดสอบกันนะจ๊ะ ดีมากเลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่ามาใช้พูดอาจจะพูดกับคนอื่นๆ ที่มาจากต่างประเทศก็ได้นะ โบใช่แล้วเลยนะ เดี๋ยวเราเอาคำลงท้ายเป็นตัวอะไรกันดีนะ โอ้งั้นเอาเป็นโทโอรู้จังเฮ้ยไม่ใช่ชิโนสุเกะ งั้นเอาเป็นตัวโอไหมล่ะ เอาล่ะเดี๋ยวฉันเริ่มแล้วนะ mango อีโต อะไรดีนะอะไรดีนะลงท้ายด้วยอ รู้แล้ว flower เอาอะไรดีนะจากภาษาอังกฤษที่เรียนมา เอาอะไรดีนะอ๋อ รู้แล้ว potato อู้สอเสือสอเสือสอเสือ นี่ชิโนสุเกะเร็วๆหน่อยสิ อู้สอเสือสอ เสือ อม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 ชิโนสุเกะมันไกลแล้วนะอ๋ออมอมงั้นอันนี้ละกันนะอาสมาครูฉันรู้เลย I love you kiss me จูบชิโนสุเกะทำให้มันดีๆหน่อยแหมโทรรู้จังแล้วก็โอ้ยอย่ามานะโอ้ จบกันแค่นี้แหละทุกคน bye bye จบก็คือว่านะทั้งสองคนเนี่ยทะเลาะกันอีกแล้วเนาะ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ โบโอ้ยอย่าตามมาทางนี้นะนะนะโทรรู้จังโอ้ no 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 นี่ถ้าสองคนรู้ทะเลาะกันสักที